ขึ้นไป เออ เออ ไป ไป Big Gulf ขึ้นไปข้างบนนี้ขึ้นไปข้างบนสุดเลย ใช่แล้ว ลงมาเลย ทีนี้ลงมา ลงมาดิ ลงมาเลย มันสไลด์ดีไหม เอากลับคืนเหรอ
พี่จิม
เอาออกมาทางนี้ทำไมอ่ะ ไม่ขึ้นปีนบันไดไป
อะไรลงไป รอหนูด้วย
ค่อยๆค่อยๆทีละคนทีละคนลูก เออให้พี่ลงก่อน มันจะชนกันค่อยๆลงมา เดี๋ยวเรื่องมันจะชนกัน